ตอนนี้นะครับเราก็ มาดูเครื่องพิมพ์บัตร POINTMAN นะครับ รุ่น N20 แต่ว่าเราก็จะมาเพิ่มออปชันนะครับ เป็น Dual Side Printing Kit ก็คือ เพิ่มชุดกลับบัตรเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เพิ่มเข้าไปแล้ว อันนี้เป็น อุปกรณ์ที่ถูก ถอดออกนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวโมดูลกลับบัตรเข้าไป มีโมดูลกลับบัตร แผงวงจร มอเตอร์ เซนเซอร์ เราก็ถอด ของเดิมออก แล้วก็เพิ่มโมดูลเหล่านี้เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ ให้เครื่องปริ้นเนี่ย สามารถพิมพ์กลับบัตรหน้าหลังอัตโนมัติได้ แล้วตัวเครื่องก็ยังอยู่ในสภาพเดิม ครับ ไม่มีอุปกรณ์อะไรต่อยื่นออกมานะครับ ก็ยังดูกระทัดรัดสวยงามอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวลองเปิดเครื่องนะครับ โอเค มันก็จะมีประโยชน์สำหรับ หน่วยงานหรือว่าลูกค้าที่พิมพ์บัตรหน้าหลัง นะครับ ในคราวเดียวอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้ผมก็ทำตัวอย่าง ของ ตัว บัตรที่จะเทสมาให้ดูนะครับ มันจะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับการพิมพ์หน้าหลังอัตโนมัติ ขอเปิดก่อน อันนี้นะครับ ก็ตัวอย่างเป็น บัตรประจำตัวนักเรียน อันนี้เป็นหน้าต่างสำหรับ ดีไซน์ออกแบบนะครับ มีด้านหน้า และ ด้านหลัง ทีเนี้ยข้อมูลด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมันจะต้องตรงกันนะครับดูตัวอย่างครับ เวลาผมกด Print และ Preview ออกมาเนี่ย ด้านหน้านะครับเป็นชื่อบุคคล ด้านหลังนะครับก็จะมี QR code แล้วก็ตัวรหัสของบุคคลคนนี้ตรงเลขประจำตัวเนี่ยมาด้วยนะครับ สมมุติว่าเราเลือกเลื่อนไปลำดับที่2นะครับ คลิกไปลำดับที่2เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยสำหรับการพิมพ์หน้าหลังอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าข้อมูลเนี่ยด้านหน้าด้านหลังก็จะตรงกันเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองสั่งปริ้นดูสัก3ใบนะครับ เนี่ย3คนเนี่ย แล้วก็สั่งปริ้นทีเดียวเลยนะครับ เครื่องปริ้นก็เซตเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่สองด้านเลย front side กับ back side นะครับ รูปแบบสี หมึกนะครับก็ยังเซตเหมือนเดิมนะครับ มีการ printing เป็น duplex print นะครับ ก็คือ 2 ด้านนะครับ ก็เลือกด้านหน้าด้านหลังได้นะครับ แล้วก็เลือกปริ้น2ด้านได้ โอเค ลองปริ้นดูนะครับ เวลาสั่งปริ้นนะครับ เครื่องปริ้นก็จะ รับ สีนะครับ รับค่าประมวลสีจากตัว driver นะครับ รับมาเสร็จปุ๊บ ทีละสี แล้วก็ค่อยปริ้นทีละสีนะครับ จะไม่ได้แบบรับงานไปแล้วก็ปริ้นไปในคราวเดียวนะครับ รับก่อนจึงค่อยปริ้น ก็จะมีบอกนะครับ Dual นะครับ print front คือด้านหน้า อันนี้กลับบัตรและ Dual print ด้านหลังนะครับ อันนี้คือ ใบที่1นะครับ เราก็มาดูนะครับ ตรงเลขประจำตัวนะครับ ลงท้ายด้วย 2001 ซึ่ง ด้านหน้าเห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะตรงกัน จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ อันนี้คือคนที่1นะครับ คนที่2เครื่องปริ้นก็กำลังรับงานอยู่ เดี๋ยวก็ปริ้นต่อนะครับ อันนี้คือใบที่2โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ3ใบ สั่งพิมพ์หน้าหลังอัตโนมัตินะครับ ดูคนที่3ข้อมูลเปรียบเทียบกับที่หน้าจอนะครับ1 2 3นะครับ ก็ถูกต้องนะครับ โอเคครับ ก็สามารถที่จะสอบถามหรือ สั่งซื้อได้นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อเครื่องปริ้นไปแล้ว สนใจนะครับ อยากที่จะอัปเดตอัปเกรดเพิ่มนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามทางบริษัทเข้ามาได้นะครับ